ดีนะ เอานะครับ สวัสดีนะครับทุกคนนะครับคลิปนี้นะครับ ผมจะพามาทำ มะนาวดองน้ำผึ้งนะครับ ผมวันนี้ผมใช้สองแบบนะครับ ก็คือมะนาวเขียวนะครับ หรือที่นี่เรียกว่าลามนะครับ แล้วก็มะนาวเหลืองนะครับ หรือที่นี่เรียกว่าเลมอนนะครับ ผมจะทำอยู่สองแบบนะครับ การ ทำแบบนี้มันก็จะง่ายนะครับสำหรับอตอนชงกินเป็นชาตอนเช้านะครับ หรือตอนก่อนนอนก็จะง่ายนะครับ ผมจะทำนี้ทิ้งไว้ ประมาณสัก สามถึงห้า วันก็สามารถที่จะเอามาชงชาได้เลยนะครับ ก็อันนี้โถนี้ก็หาได้ทั่วไปนะครับ ผมได้ ไม่ต้องได้ซื้อนะครับ ก็เพราะว่าผมจะใช้ พวก แยมนะที่นี่นะครับ ผมล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ไปลวกน้ำร้อนนะครับ แล้วก็พักให้แห้งนะครับ เดี๋ยวเราไปใช้กันนะ ถ้าเกิดอยู่ที่บ้านนะ คุณสามารถที่จะเอาไปนึ่งก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมใช้วิธีในการต้มน้ำร้อนๆนะครับ แล้วก็ลวกเลยนะครับ ง่ายดีนะครับ นี่เห็นไหม นี่อ่า เตรียมไว้นะครับอ่าผมผึ่งให้แห้งก่อนให้แห้งแล้วนะครับ ส่วนผสมนะครับ ก็จะมีมะนาวเหลืองมะนาวเขียวนะครับ แล้วก็ น้ำผึ้งนะ อันนี้ผมใช้น้ำผึ้งขวด ผมซื้อที่ แอล ดี มานะครับ มันก็ไม่ได้แพงมากนะครับที่นี่นะ ผมซื้อมาสี่ขวดนะ ผมจะเอาใส่ขวดนั้นนะครับ แล้วก็ ขวดนี้ก็หลังจากเทน้ำผึ้งออกหมดแล้ว เราก็สามารถเอามะนาวใส่ลงไปได้เลยเหมือนกันได้นะครับ นี่ แล้วหลังจากนั้นก็จะมีแค่เกลือนะครับ นะ ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ ผม จะคลึง ใช้วิธีการคลึงดีกว่าเนาะ ผมจะใส่เกลือตรงนี้นะครับ นี่ ตรงเขียงเลยง่ายดีนะครับ นี่ แล้วผมก็จะคลึงเพื่อไม่ให้มะนาวนะ ให้มะนาว มัน คลายความขมออกมานะ ไม่ให้มันเหม็นเขียวนะครับ นี่ ผมจะคลึงแบบนี้ไว้นะครับ นี่อ่าหรือว่าคุณจะลูบอย่างนี้ก็ได้นะครับ นี่ก็แล้วแต่คุณนะ แต่ผมสะดวกอย่างนี้มากกว่านะครับ นี่ง่ายๆ มันจะได้ไวนะครับ ถ้าเกิดทำแบบนี้นะ เพื่อไม่ให้ เพื่อไม่ให้มะนาวเราขมนะ เวลาเราไปดองนะครับ ง่ายๆเลยนะ เทคนิคนี้นะครับ ก็ใช้ทั่วไปแล้วก็ผลดีก็คือ ทำให้เนื้อทำให้มะนาวมีน้ำเยอะด้วยนะครับ แบบนี้นะ นี่แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือจะเอารูปแบบนี้ก็ได้นะครับ เพื่อไม่ให้เพื่อให้กลิ่นน้ำมันหอมระเหยที่เป็นอยู่ในเปลือกของมันออกนะ แบบนี้เลยง่ายดี อย่างนี้ก็ได้นะครับ เห็นไหมดมดูแล้วก็ หายนะครับนี่ ง่ายมากนะ แบบนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็เอาไปล้างนะครับ ผมก็นี่ประมาณห้าลูกนะครับ อันนี้เป็นลามนะครับ ก็คือมะนาวเขียวนั่นเองนะ นี่ หรือแบบนี้ก็ได้นะครับหัดใครสะดวกแบบนี้สะดวกนี้ทำแบบนี้นะครับง่ายดีหรือใครจะทำแบบผมก็ได้นะครับแบบนี้ก็ได้นะนี่ อ่าห้าลูกนะ หลังจากนั้นก็จะใช้มะนาวเหลืองนะเหมือนกันนะครับผมก็จะ นี่ อืม ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับผมจะทำประมาณสักห้าหกลูกนี่แหละนะประมาณสักนี่ ได้ละนะเผื่อไปดองแล้วมันจะได้ไม่มันจะได้ไม่ไม่ขมนะ เปลือกมะนาวจะได้ไม่ขมนะครับนี่ แบบนี้เลยนะ ผมก็ใช้ประมาณสักห้าลูกนั่นแหละนะ เหมือนกันนะครับอันนี้เดี๋ยวผมเอาไปล้างนะครับนี่ ล้างเกลือออกให้หมดนะ นะครับนี่แบบนี้เลยนะครับนี่ ง่ายๆเองนะ ก็เอาไว้ชงชาตอนเช้านะครับดื่มกันน้ำอุ่นนะครับ อ่ามันก็จะได้ช่วยให้คอเราชุ่มเนาะ แล้วก็มีวิตามินซีสูงนะครับนี่อ่าช่วยหวัดช่วยอะไรได้ด้วยนะครับช่วยเสมหะขับเสมหะนะได้นะครับนี่ โอเคแล้วผมจะนำไปล้างนะครับนี่นะครับหั่นบาง หัวไม่ต้องเอานะครับนี่ แบบนี้เลยหามีดคมๆหน่อยนะครับเวลาหั่น ถ้ามันมีเม็ดก็เอาเม็ดออกนะ อันนี้รู้สึกว่ามะนาวเหลืองไอ้มะนาวเขียวนี้ไม่มีเม็ดนะอือ เปรี้ยวปากเลยทีนี้ นี่แบบนี้นะครับ วันนี้ข้างนอกแดดดีนะครับอ่าแดดแบบว่าจ้าเลยนะอุณหภูมิประมาณสักยี่สิบกว่าองศานะครับวันนี้ข้างนอกนะครับ ได้นะเออที่เขาบอกมานะครับอ่ะต่อไปมะนาวเหลืองนะครับ มะนาวเหลืองก็เหมือนกันนะถ้าเจอเม็ดก็เอาเม็ดออกนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเม็ดออกทีหลังเนาะรู้สึกมะนาวเหลืองจะมีเม็ดนะครับ นี่นี่ครับนี่เอาออกนะ เหลืองนะ ทำให้ดูแบบสดๆเลยนะวันนี้นะครับนี่ มะนาวเขียวแล้วก็มะนาวเหลืองนะครับ ที่เราเตรียมไว้นะครับ นี่แบบนี้เลย นะ คุณก็เรียงมะนาวนะครับอันนี้ขวดมันเล็กเนาะถ้ามันเป็นโถใหญ่คุณก็เรียงให้เป็นชั้นสวยงามก็ได้นะครับ บางสูตรเขาก็จะใส่เกลือนะ ลงไปด้วยแต่ผมไม่ใส่นะสูตรนี้นะครับบางสูตรก็จะใส่เกลือสีชมพูอย่างนี้นะครับ ลงไปนะครับ ที่เขาใช้ทำสเต็กอะไรพวกนี้นะครับ หรือจะเกลือธรรมดาก็ได้นะครับ ก็ใส่นิดๆหน่อยๆก็ได้นะครับ แต่ผมไม่ใส่นะครับวันนี้อ่า ผมก็จะเรียงนะครับนี่ เรียงแบบนี้เลยนะครับ ถ้าขวดใหญ่กว่านี้หน่อยนึงมันก็จะ เรียงง่ายนะครับ อันนี้มันขวดมันเล็กเนาะ นี่เรียงเป็นชั้นเป็นชั้นไปนะครับ หลังจากนั้นก็เทน้ำผึ้งเลยนะครับ นี่น้ำผึ้งนะ ใส่ลงไป นะสลับกับการ สลับกับการใส่น้ำมะนาวนะครับไอใส่มะนาวนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่น้ำนะนี่ ถ้าใส่เกลือก็คือใส่ตอนขนาดนี้ก็ได้นะครับ หรือจะมาใส่ตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่ ทำง่ายๆเองนะครับทำทำเอาไว้สำหรับการ เอาไว้ดื่มเนาะ เอาไว้ชงน้ำชาดื่มนะครับ หรือจะดื่มกับเป็นมะนาวแบบนี้ก็ได้นะครับ มะนาวแบบดองน้ำผึ้งเลยก็ได้นะครับ นี่ เดี๋ยวขวดตัวนี้ผมก็จะใส่มะนาวลงไปอีกนะครับ เพราะว่า ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องไม่จำเป็นต้องเอาไป เอาไปต้มแล้วนะครับ เพราะว่ามันมันก็เรายังไม่ได้มันยังไม่ได้สัมผัสอะไรเลยนะครับ ก็จะได้กับหนึ่ง อืมน่ากินมากเลยนะครับนี่ โอเคนะแบบนี้เลยนะครับผมก็จะได้แบบนี้เลยนะครับนี่ หนึ่งขวดนะ ก็เทน้ำผึ้งให้มันท่วมไปเลยนะครับนี่ได้เลยแบบนี้เลยไหมน่ากินมากเลยนะครับอ่า ต่อไปเป็นมะนาวเหลืองนะครับมะนาวเหลือง นี่นะครับผมก็ใช้ตัวนี้นะ เหมือนเดิมนะอันนี้มะนาวคุยอย่างน่าจะขวดใหญ่กว่านิดนึงนะครับรู้สึกพอดีกับอันนี้เลยนะ ผมจะใส่ ลงไปนะ พอดีว่าโหลผมหาไม่ได้นะถ้าเกิดโหลใหญ่กว่านี้ก็เรียงให้สวยงามนะครับแต่อันนี้มัน มันไม่ใช่โหลใหญ่เนาะ มันโหลเล็กนะครับผมก็จะเรียงแบบนี้เลยง่ายดี นะครับนี่ น้ำผึ้งนะครับอของต่างประเทศนี้รู้สึกว่ามันค่อนข้างถูกนะ เเพราะว่าแถวยุโรปนี่เลี้ยง เลี้ยงผึ้งเยอะนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ เรียงก็สวยงามนะ นี่ อือหือ กลิ่นนี่หอมมากเลยนะครับ นี่เห็นไหม ผมก็จะใส่แบบนี้เลย นี่ เห็นไหมครับนี่ หมดเลยนะ ห้าลูกพอดีนะ ลูกเล็กนะครับ ไม่ใช่ลูกใหญ่เนาะ ก็สี่ห้าลูกได้พอดีเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวผมก็จะเอาขวดนี่แหละใส่น้ำผึ้งเหมือนเดิมนะครับ นี่เสร็จละ หลังจากนั้นเราก็ปิดฝาเหมือนเดิมนะครับ นี่ เสร็จแล้ว อันนี้ก็คือมะนาวเหลืองนะครับ นี่ หลังจากนั้นนะครับ ขวดนี้ผมไม่ไม่ล้างแล้วนะ ผมก็จะใส่ มะนาวลงไปแทนได้เลยนะครับ นี่ ใส่ลงไปเลยนะ เลอะนิดนึงนะ อืม มันมีความหวานนะ เห็นไหมครับ ก็ทำ ทำเอาไว้ ทำเอาไว้สำหรับการ เอาไว้ชงชานะครับ นี่เห็นไหม ง่ายจังเลยนะ เอานะครับ สำหรับมะนาวดองน้ำผึ้งวันนี้นะครับ สำเร็จแล้วนะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่ผมก็ได้อยู่ประมาณสักห้ากระปุกนะ อันนี้เป็นมะนาวเหลืองนะครับ อันนี้ก็คือ เลมอนนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็น ไลม์นะครับ ก็เอาใส่ตู้เย็นไว้นะครับ ประมาณ สามถึงห้า วัน ก็สามารถที่จะเอามาชงรับประทานได้เลยนะครับ ชงกับน้ำอุ่นนะครับ หรือใครจะกินแบบมะนาวดองน้ำผึ้ง เฉยๆเลยก็ได้นะครับ หวังว่านะครับคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ที่จะทำตามนะครับ ก็ง่ายๆเองนะครับ วิธีทำไม่ยุ่งยากนะครับ ชอบนะครับกดไลค์นะครับ ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ